ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มครอบครัวทีเด็ดบาสและบอลที่ดีที่สุดจากจานเจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 20 มิถุนายน 2024 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่ายูโร 2024 ที่ประเทศเยอรมนีครับ เป็นคู่เอกอีกหนึ่งคู่ในวันนี้ครับโคนมเดนมาร์กครับเจอกับทีมชาติอังกฤษครับทีมสิงโตคำราม โดยทีมชาติเดนมาร์กในวันนี้ครับมาในระบบ 3-4-1-2 ครับอายุเฉลี่ย 11 คนแรกอยู่ที่ 28.4 ปีครับผู้รักษาประตูจอมเก๋าแคสเปอร์ชไมเคิลครับกองหลัง 3 คนโจชิเมนเดอร์สัน เอนเดรียสคริสเตนเซน และก็ยานิกเวสเตนการ์ดครับแดนกลางตัวคุมจังหวะเกมครับตัวดังๆก็เป็นปีเอลเอมิฮอยเบียครับวิกเตอร์คริสเตนเซน และก็คริสเตียนนอร์การ์ดส่วนเพลย์เมเกอร์แน่นอนคริสเตียนอิริกเซนหมายเลข 10 กองหน้าตัวเป้าเป็นรัสมุสฮอยลุนคอยไล่ล่าตะข่าย ส่วนทีมชาติอังกฤษของกาเรธ เซาเกตก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักครับมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดแบ็กซ้ายคีรอนทิปเปียครับแบ็กขวาคายวอลเกอร์ เซนเตอร์แบ็กมาร์คเกฮีครับเล่นคู่กับจอห์นสโตนกองกลางตัวรับเป็นดีแคลนไรซ์กับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ ฟิลโฟเดนปีกซ้ายบูกาโยซาก้าลากเลื้อยทางปีกขวาส่วนเพลย์เมเกอร์แน่นอนครับคือเจ้าเด็กเทพจูดเบลลิงแฮมครับโดยมีกองหน้าตัวเก๋าแฮร์รี่เคนจากบาเยิร์นมิวนิกครับหมายเลข 9 คอยไล่ล่าตะข่ายให้กับทางด้านสิงโตคำรามอังกฤษ โดยผลงานเกมล่าสุดของเดนมาร์กก็เรียกได้ว่าน่าผิดหวังครับเสมอกับสโลเวเนียไป1-1ครับแม้จะขึ้นนำเร็วตั้งแต่นาทีที่ 17 จากคริสเตียนอิริกเซนครับแต่ครึ่งหลังก็มาพลาดเสียประตูให้กับเอริกจันซ่าครับของสโลเวเนียในนาทีที่ 77 ครับสุดท้ายก็แบ่งกันไปคนละ 1 แต้มครับแม้ทางด้านเดนมาร์กจะครองบอลได้ถึง 68% มีโอกาสยิงทั้งหมดถึง 16 ครั้งครับแต่ก็มีแค่ 1 ลูกเท่านั้นในเกมนั้นได้แค่แต้มเดียว ส่วนทางด้านทีมชาติอังกฤษครับการเล่นกับเซอร์เบียก็ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่ครับแต่สุดท้ายก็เก็บ 3 แต้มได้ครับชนะมา 1-0 ด้วยประตูชัยตั้งแต่นาทีที่ 13 จากจูดเบลลิงแฮมครับ โดยสิ่งที่น่าสนใจในวันนั้นครับการครองบอลของทีมชาติอังกฤษ 53% ถือว่าไม่ได้สูงมากครับเซอร์เบียเล่นได้ดีครับครองบอลถึง 47% ครับ ส่วนโอกาสในการทำประตูครับโอกาสยิงก็ถือว่าไม่ได้ห่างกันมากครับถือว่าสูสีเลยครับแต่อังกฤษสามารถเก็บ 3 แต้มได้ ก็ส่งผลต่ออันดับในปัจจุบันครับหลังจากที่ผ่านไป 1 เกมอังกฤษขึ้นอันดับ 1 มีอยู่ 3 คะแนนครับส่วนเดนมาร์กแล้วก็ทีมชาติสโลเวเนียมี 1 คะแนนเท่ากันจากการเสมอกันมา 1 ประตูต่อ 1 โดยเซอร์เบียครับแม้ทรงบอลจะดีครับตอนนี้ก็ยังรั้งอันดับท้ายของกรุ๊ป C ครับเนื่องจากลงเล่นไป 1 เกมก็แพ้กับทีมชาติอังกฤษครับก็ดูแล้วนะฮะในกรุ๊ป C ก็คงต้องลุ้นกันถึงเกมสุดท้ายครับเพราะแต่ละทีมก็ถือว่ามาตรฐานบอลใกล้เคียงกัน การเจอกันระหว่างเดนมาร์กกับอังกฤษครับใน 7 เกมหลังสุดเดนมาร์กสามารถชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นครับส่วนอังกฤษสามารถชนะเดนมาร์กได้ถึง 4 เกม อีก 2 เกมเป็นการเสมอกันครับ โดยทางด้านทีมชาติเดนมาร์กและอังกฤษครับพบเจอกันนะฮะก็คัดไว้ดู 2-3 เกมล่าสุดครับ เป็นเดนมาร์กกับอังกฤษเสมอกัน 0-0 เมื่อปี 2020 ครับอีก 1 เกมอังกฤษแพ้คาบ้านครับ 0-1 ในปี 2020 เช่นกัน ส่วนการพบกันในเกมล่าสุด 2021 ครับเป็นยูโรน็อกเอาท์ stage ครับรอบน็อกเอาท์นะฮะอังกฤษสามารถเฉือนชนะไปได้2-1 ครับในช่วงต่อเวลาพิเศษด้วยประตูชัยของแฮร์รี่เคนกองหน้าของอังกฤษในชุดนี้นั่นเองครับและนี่ก็เป็นความพร้อมของทั้งสองทีมล่าสุดก่อนที่จะวนมาเจอกันในเกมนี้ ทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับทรงบอลของเดนมาร์กถือว่าเป็นทีมที่ประมาทไม่ได้ครับสามารถเล่นบอลกับพื้นได้ดีแล้วก็สามารถครองบอลได้อย่างมากครับส่วนอังกฤษเองครับผลงานในเกมแรกแม้จะเก็บ3แต้มได้ผลงานภาพรวมของนักเตะทั้งทีมครับก็ถือว่าไม่น่าประทับใจอะไรมากมายครับเกมนี้แม้ทุกสำนักจะมองว่าอังกฤษเป็นต่อก็ตามครับแต่ผมก็มองว่าเดนมาร์กน่าจะพอสู้กับอังกฤษได้ครับวันนี้ผมขอสวนกระแสครับเดนมาร์กจะไม่แพ้ทีมชาติอังกฤษในวันนี้
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มครอบครัวทีเด็ดบาสและบอลที่ดีที่สุดจากจารย์เจ สามารถ add ไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ